สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับฝนในช่อง SpySpoil วันนี้จะมารีวิวน้ำหอมจากแบรนด์ Lancome อีกแล้วนะคะ ก็เป็นตัว Lancome La Vie Est Belle Soleil Cristal เป็น EDP นะคะ กลิ่นนี้ฝนก็ได้สั่งมาเป็นหลอดแบ่งนะคะแบบนี้นะ ฝนมีหลายกลิ่นมากๆที่อยู่ในช่วงของการทดลองกลิ่นนะคะ เดี๋ยวขอฉีดไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะรีวิวให้เพื่อนๆได้ฟังกัน แต่ว่าเรามาดูโน้ตกันก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้าง Top note จะเป็น Mandarin Orange Pink Pepper Bergamot Middle note จะเป็น Ylang Ylang Iris Orange Blossom Jasmine ส่วน Base note จะเป็น Coconut Vanilla แล้วก็ Patchouli ส่วนตัวฝนมองว่ากลิ่นเขามีความโดดเด่นแล้วก็ไม่ซ้ำกับแบรนด์อื่นนะคะ แต่ถึงแม้ว่า base เขาน่ะจะมีความมะพร้าววานิลา แต่ฝนรู้สึกว่าเขาไม่ได้หวานขนม หรือหวานเลี่ยนขนาดนั้นนะคะ เป็นกลิ่นที่มีความหวานแต่เราจะไม่ได้กลิ่นใดกลิ่นหนึ่งออกโดดเด่นมาเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นวานิลาหรือมะพร้าวหรือว่าแพชชูรี่อะไรขนาดนั้น มันจะเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างหอมละมุนละมุนนะ แต่ก็จะมีความหวานขึ้นมานิดนึง รู้สึกว่าจะไม่ค่อยได้กลิ่นของแพชชูรี่ด้วยนะคะ กลิ่นเนี้ยฝนรู้สึกว่าเฮ้ยฝนใช้ได้ เพราะว่าปกติเป็นคนที่ไม่ค่อยถูกกับกลิ่นแพชชูรี่เท่าไหร่ แต่น้ำหอมตัวนี้ฝนใช้ได้นะคะ ส่วนความติดทนเนี่ย อย่างที่บอกเลยเนาะ ถ้าสมมุติว่าเราฉีดในอากาศที่ร้อนๆเนี่ย มันก็จะไม่ได้ติดทนมากเหมือนอากาศเย็นๆในห้องแอร์สบายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าสมมติเปิดในอากาศปกติ ก็จะอยู่ได้ประมาณสักอากาศเมืองไทยเนาะ อยู่ได้ประมาณสัก 3-4 ชั่วโมงได้อยู่ค่ะ แล้วก็เหมาะกับใครใช่ไหมคะ ฝนว่าได้ตั้งแต่มัธยมไปจนถึงวัยทำงานเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นกลิ่นของผู้หญิงที่ชอบความหวานละมุนแต่ไม่ถึงขั้น Viva La Juicy ไม่ถึงขั้น Britney Spears ไม่ถึงขั้น Prada Candy ไม่ได้ขนมแบบน่ากินน่าแบบหวานๆลูกอมอะไรประมาณนั้นไม่นะคะ มันจะเป็นกลิ่นที่มีความค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์มากๆนะคะ กลิ่นเนี้ยฝนเลยรู้สึกว่าขวดเขาก็สวย กลิ่นเขาก็ทำออกมาได้ดีมาก มันเป็นหวานที่ละมุนหอม ไม่เคยได้กลิ่นนี้จากแบรนด์ไหนมา